มันจะซึกโอ้ ชื่นเกลือนคือค่ะ ที่รักจ้ะ กินเลย ราดีสดๆจากสวนค่ะ ทุกคนจ้าหัวงามบ่ค่ะ ต้นดอกน้ำมัน ประเทศไทย <laughs> ประเทศอีสานบ้านฉัน เอิ้นผักกาดดอกเอาไปอ้อมกระแซบลวกผักชี เดือนปลูกได้เดือนนิดๆทุกคน โอ้ย เต็มมานี่มานี่แล้ว มามาเก็บช่วยแม่นี่ คอม เก็บสตรอเบอรี่ซอยแม่แน่นี่ นี่ค่ะผลผลิตจากสวนของเราสตรอเบอรี่โปกิโลกว่านะคะเนี่ยล้นเลยบานแล้วค่ะอู้สีส้ม สีส้มสวยดอกใหญ่เลย อันนี้สีแดงดูโอ้โห นู่นสีขาว สีขาวก็กำลังบานเยอะเลย นี่ ปลูกเองกับมือทุกคนสวยไหมต้นนี้ก็เป็นดอกแล้วสวยสวย สวัสดีค่ะทุกคนคนสวนมาแล้ว โอ้ยงานหลายๆเดี๋ยวจะหันไปให้ดูลงพริกแล้วลงมะเขือเปราะแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปเก็บผักกาดดอกผักกาดดอกครับไทยแลนด์นะคะเป็นดอกแล้วค่ะเดี๋ยวจะเก็บไปกินแล้วลวกกินกับป่นปลาอุ้ยคุณหญิงมากหลายไปแกงอ่อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวมันเป็นมันเป็นดอกแล้วเดี๋ยวมันจะแก่เนาะเดี๋ยวไปเก็บกันก่อนนะคะ โอ้ยเพิ่งวางงานแล้วก็จะไปเก็บนะคะก่อนมันจะมืดเนาะเหมือนจะฝนจะตกดูรดน้ำเรียบร้อยเนาะ มะเขือเปราะ อันนี้แมงลักนะคะเนี่ย อันนี้พริก ฝนไม่ตกมาแบบหลายวันเป็นเดือนแล้วมั้งทุกคนแล้งมาก หญ้าก็ยังแห้งอยู่ แมวเหมียวนั่งรอแม่ เมื่อกี้กล้องแบตหมด ไปเปลี่ยนแบตมาค่ะ ลินดี้จ๋า เก็บผักช่วยแม่แล้วนู่นน่ะสวนผักแม่นู่นน่ะ เร็วเร็วเร็วโอ้ผักบุ้งถ้าได้น้ำฝนนะทุกคนพลึบ นี่ต้องรดน้ำแบบเช้าเย็นมันแห้งมันแดดร้อนมากดูสลัดจนแบบ ต้นต้นแบบโตขึ้นข้างบนแล้วมันสิเป็นดอกเลยนะ โอ้ยคะน้างามเด้อค่ะเด้อ ต้นดอกน้ำมัน ประเทศไทย <laughs> ประเทศอีสานบ้านฉัน เอิ้นผักกาดดอกเอาไปอ้อมกระแซบลวกกระแซบ กินกับน้ำพริกอ่อมใส่ไก่ใส่หมูใส่หมูสับอร่อยหมดเดี๋ยวจะถอนราคาเป็นดอกแล้วผักชี เดือน ปลูกได้เดือนนิดๆทุกคน งามพลึบพับเลยดู งามหลาย เดี๋ยวก็เป็นกอแล้วเนี่ยสลัดรอกินเมี่ยงนะคะเก็บก่อน เก็บก่อนเดี๋ยวมันจะ มืด มันฝนจะตกปล่อยๆเลยสาธุตกลงมาลดละ ตกลงมาแน่มันร้อน มันแรงคนนะ โอ้ยไปลวกเอาไปออม ดึงไปเลย เอาไปเก็บแช่เย็นไว้ แล้วก็ปลูกอย่างอื่นแทน <laughs> มันดึงง่ายนะคะ ดินมันร่วนเนาะ ข้างล่างมันร่วน ก่อนปลูกก็ขุดแปลงจนลึก ที่เห็นนะทุกคน แล้วผักชีก็เหมือนกันนะคะ รากมันจะได้เลื้อยลงแบบ จะได้เป็นกองามๆโอ้ย หลายเมนู เก็บราดิสคาดิเชียนค่ะบัดนี้ นะ หัว หัวใหญ่แล้วโอ้ หัวใหญ่หัวคอน ดู นี่ ดูหัวนี้ โอ้โหเอาไปล้างสีสวยเลย ดู นี่ นี่ ใบก็งามงาม เก็บเลยจะได้ปลูกอันใหม่ ตรงนี้ บางอันก็ไม่เป็นหัวทุกคน ดูอันนี้ปลูกเดียวๆนะ ดู ปุ๊บ หัวนี้ค่ะ บังดูลาพุนาตาฮักโบ <laughs> หัวใหญ่แล้วเด้อเห็นไหมถอนใบออกหัวใหญ่แล้วค่ะพุนะ ตาแซบแต่ยังพุนะอู้ยหัวสองหัวติดกันโอ้ยเป็นหัวติดกัน นั่นน่ะทุกคน ได้กินแล้วจ้า เอาไปฝากพ่อปูแม่ย่าน้ำเด้อค่ะเด้อ พ่อปูมากินและดีดคัก พ่อกับปูคือกันแต่บ่เป็นหัว เดี๋ยวลูกสะใภ้เอาไปฝากเอง โอ้ยหัวใหญ่งามเอ้า ฝนตกจ้ะทุกคนจ้ะ ฝนตกห้ามคนงามแล้วบัดนี้โอ้ยสิจังได ไม่ได้ปลาแลนบ่บัด อาบน้ำฝนโหลดห้อนปะเนี่ย อืมคุณนะ ฝนตกลูกฝนตกตากฝนเตะมันจะฟลึกโอ้ ชื่นเกลือคือค่ะ ที่รักจ้ะ กินเลย นะกำลังใจ กำลังใจของ แม่ โอ้ยหัวนี่แม่พูดอ่ะ โอ้หัวปักใหญ่เลยค่ะ อืม ได้เยอะเลยทุกคน ยังไม่เก็บหมดเลยนู่นยังเหลืออีกอยู่ค่ะพูดนะ เหลืออีกดงน้อยนึงเดี๋ยวนี้ที่ว่างเราก็จะเอาอย่างอื่นมาปลูกกันเนาะ ลงตรงนู้นตรงนี้ให้เต็ม <laughs> นี่เห็นไหมอันไหนปลูกเก็บได้เร็วก็อย่างเงี้ยแหละค่ะปลูกก่อนเราจะได้เก็บกิน เราเอาไปล้างกัน ดึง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 เออ เออ ขอมา เห็นไหม หัวสวยเลยเห็นไหมสีสวยไหมคะนั่นน่ะ ล้างแล้วสีสวยไหมจ๊ะ น่ากิน ราดีสดๆจากสวนค่ะทุกคนจ้าหัวงามบ่คะพุ่นน่ะแดงใจวายแต่แซ่บเนาะ กินบ่คะ <laughs> มึงหัวบักย้อยพุ่นน่ะอ้ำ เอาเป็นอย่างเนาะบัด <laughs> แดงย้อยเลยตรงนี้ ดูทุกคน สองทุ่มกว่าแล้วนะ อืม เดลลี่มานี่แล้ว มามามา โอ้ยแดงเยอะนี่อีกโอ้โห โอ้โห นี่ มานี่มานี่แล้ว มามาเก็บช่วยแม่นี่ คอม เก็บสตรอเบอรี่ซอยแม่แน่นี่ ช่วยแม่แน่ ช่วยแม่แน่ที่รักจ้ะ <laughs> ทรอก ไอ้ทรอกเนี่ยโซทรอก มาช่างมาเก็บช่วย เต็มเลยที่รักจ้ะ เก็บเก็บ โอ้ย เต็ม พันใหญ่มันยังไม่สุก นี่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 อู้ โอ้โห เนาะโอ้โห เต็มโอ้โหล้นแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมารดน้ำสักหน่อยมันแบบโอ้ยแดดแรงมันเหี่ยวเหี่ยว โอ้เต็มเลยล้นกระจาดเลย ไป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  นี่ค่ะผลผลิตจากสวนของเราสตรอเบอรี่โปกิโลกว่านะคะเนี่ยล้นเลย ผักกาดดอกเมนูอะไรดีอยากกินป่นปลาอยากกินแกงอ่อมเดี๋ยวจะเอาไปฝากพ่อปู่แม่ย่านะคะ Radieschen หรือ Radish นะคะแล้วก็แบ่งสตรอเบอรี่ไปฝากด้วยนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวเดินไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าก่อนค่ะทุกคน
เดินเอาสตรอเบอรี่กับราดิชไปให้พ่อปู่แม่ย่ากันค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินพาชมดอกไม้สวยๆตามทางนิดหน่อยนะคะ ดูสตรอเบอรี่สดๆจากสวนดูแวะชมดอกกุหลาบโอ้โหเขาปลูกอยู่ข้างทางอะทุกคน นี่อันนี้คือวงเวียนใหญ่เนาะอุ้ยสวยมากเลยกุหลาบสวยจังเลย <laughs> วงเวียนใหญ่เมืองคูหนิงนี่แหละนะคะช่วงหน้าร้อนเขาก็จะเอาดอกไม้มาประดับตกแต่งแบบนี้นะคะ ทางอำเภอเขาก็มีพนักงานมาลงปลูกนะคะ สวยมากเลยทุกคน นั่นก็จะเป็นโรงแรมนะคะ สีแดงๆเนี่ยนะคะ เดินตรงไปก็จะเป็นบ้านพ่อปู่แม่ย่าแล้วค่ะทุกคน อยากพาชมดอกไม้สวยๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen.